สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ
จบแล้วค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะเป็นเช้าวันหนึ่งนะคะ เราก็ตื่น
เช้าวันอังคาร
เช้าวันพุธ
เออ
วันนี้วันพุธนะคะ เราก็จะ ตื่นออกกำลังกาย แต่ว่า ออกเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะ ไปอาบน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะบาย ค่ะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาของไปเก็บแล้วก็ไปกินข้าว นี่ค่ะเพื่อนสมาชิกเรา เป็นโน <laughs> เราจะเดิน
ไปทำไม
กลับห้องนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวพาไปดูห้อง
เดี๋ยวไปดูห้อง น้องๆที่จะมาเข้าค่ายพี่ก็บอกเลยนะว่า สนุกนะ
ใช่ กีฬาน่าเล่นมาก
น่าเล่นมากจริงๆ สมาชิกกลุ่มเรานะคะ อันนี้คือน้อง กระดอกแมวแปว
นันทนาการเยอะมาก
ใช่
ที่ค่ายน่ารักมากค่ะ อาจจะน่ารักก็ปีอื่นนะ น่ารักทุกคน
อันนี้ก็คือบริเวณโรงเรียนที่เรามาอยู่นะคะ ก็คือโรงเรียน
สินทรค่ะ
สคูลด้วยสิคะ
คู่ไอ้สัตว์
สคูล
มันก็โรงเรียนสิเราได้
เออต้องเรียนสินทร
ก็เรียนโรงเรียนแล้วแบบไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว มือวันนี้สวย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องกันนะโอเค เราก็มาถึงอาคาร
ที่เรานอน
80 ปีสตรีสิรินธรแล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปนะคะ
บันได
เดี๋ยวล่วงเหมือนเพลงไก่นา อันนี้คือก็ฉันดูบันไดเลยนะคะ โอ้โห คุณเป็นโนเดินดีๆนะคะ
เออโอลีฟนี่ไง
โอ้ เดี๋ยวเราสิเราอยู่ห้อง1125นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้อง ฟิว ช่วยหน่อย ช่วยถือ แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าห้องนะ
เอาที่หนึ่งของมัน
ขอโทษ
ต่อเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเรียนวิชาแรกเลยก็คือวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ใช่แล้ว ไปเลย
มาถ่ายรูปก่อนเร็วๆ มาขัง
ยังหัวทำไมวะ
โอเค เดี๋ยวเรา ไอฟิวมันฮือทำไมใครโทรมา โอเค ใช้คำว่าแบมค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเรียนวิชาต่อไปกันเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวมาเจอกันนะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปทำอะไร
ด้วย ไปกินข้าว ด้วย
ใช่
โอ้ย
เราจะไปกินข้าวนะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยเชื่อมเน็ตได้เหรอ ไม่ได้ นี่ได้ จริงเหรอ
โอ้ยข้าวอันนี้ลง channel นะ
เอาไอแบม ไปเลยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปโรงอาหารแล้วนี่เราจะกินกรอบกรอบ เราจะกินอะไรกันวันนี้
กินข้าว
เข้ากับอะไร
ไม่รู้กับข้าวไง
ฮะ รู้ไหมว่านี่คือช่องอะไร
ช่องไฟมั้ง
<laughs> ช่องอะไรไม่รู้จริงโบ
ช่องแอร์
ไม่รู้จักถือว่าเชยมากเลยนะ
เจ้ามึง
เฮ้ยเราเจอแฟนคลับเมื่อคืนดูอะไรนะ
จิมทอมสัน
ดังใหญ่แล้วแบบเอ้ย
<laughs> ช่องไหนช่องไหน
ช่องอะไรวะคุณจำ
Bamthaboo อุ้ยแฟนคลับจู
ไอแบบเป็นไอแบบคนเดียวอ่ะ
มีกิ๊กอะครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้ววันนี้เราจะกินข้าวกับอะไรมาดูกันนะคะ
วันนี้เราจะรีวิวโรงอาหารสีแดงนะคะ
จ้ะ ไปกินข้าวกันเดี๋ยวเราตามมาเลย โรงอาหารน่ารักมาก ตามมา
ไอแดมเอาแก้วไม้ไม่เอาหลอดวะ กูไก่ กูไก่ให้สัมภาษณ์
ให้แก5 บาท Nope. เราไปเอาข้าวกัน วันนี้กินข้าวกับอะไร
ไม่รู้
ฮะ ปะ ไปตามชายชุดดำ
ใช้จุดดำ
อันนี้นะคะคือน้องมุกนะ ชุดดำ
โหโหโห
<laughs>
แยงตา
FC นั่นน่ะ
มาเอาน้ำแข็งฟรีใช่ไหม
เมื่อคืนนอนดู
เรียกบีมดิ
ไอ้สัตว์ มึงกล้าบอก
คนเยอะมากเลยนะ วันนี้กินอะไรเหรอ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้นะคะก็คือพี่ๆที่มาตักอาหารให้เราคือน้อง คือพี่ๆมาตักอาหารให้เรากินทุกวันเลยนะคะ ก็พี่ถูกไหมล่ะ พี่ไปไหนกล้องเลยค่ะ กล้องดำ ไทย vlog ค่ะ vlog ค่ะ
ต้มยำ
วันนี้นะคะเราก็กินอะไรคะไอ
กิน
ทำมาค่ะ
บะหมี่ค่ะบะหมี่น้ำใสต้มยำนะคะ
โอลีฟวันนี้เรากินอะไรคะ
ใช่ไหมคะไม่ใช่โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยน่ากินมาก น่ากินมากเลย
พูดผิดเห็น
อุ้ยมีเส้นเหลืองเลยเส้น
เป็นหมูแดง ของหนูไม่เอากระเทียมนะคะ
ฟิว อุ้ยน่ากินอุ้ยน่ากินมากเลย
ไม่เทียม อันนี้ไม่เทียม
ร้านอะไรคะร้านอะไร
ร้านข้าวอะไรวะ
ไม่จานไม่จาน
ฝากร้านค่ะฝากร้าน
ร้านเธอรัวร้านเธอรัว
ฝากร้านไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฟิลถืออ่ะ อันนี้คือคนเสิร์ฟของเรานะคะ มือขอโทษค่ะ
ไม่ให้
มาม่า
ทำไมต้องถ่ายมัน
เป็นน้องไม่กัน ยังมีไม่ใช่เอ็มมองว่ะ มึงจะขายพอก่อนพอก่อนอุ้ยกดปิดไม่ได้ กดปิดไม่ได้ นี่นะคะเมนูอาหารวันนี้ของเรา
ไม่ได้เอาหลอดมา
อันนี้คือเมนูอะไรคะไอ
ก๋วยเตี๋ยวไส้คนค่ะ
ขอบคุณมาเลยนะคะ ลูกไก่เอา
เอาค่ะเอา
ลูกไก่มาไม่ขณะนี้นะคะข้างหลังก็คือการประชุมเหยียบลูกโป่งนะคะว่าใครจะได้เหยียบ
แต่เราไม่ลงนะคะเราจะลงชักเขยอค่ะ
แต่เราไม่ลงค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าผู้ที่ได้8 คนนะคะ
ไปคนสุดท้าย
ชื่อน้องก๊อฟนะคะลูกโป่ง ตัวแทนสีเหลือง แล้วก็นี่ น้องทิว
เด็กกระโหลก เท่าไหร่ละ ตบมือตบมือด้วย
3 คนละ นี่ค่ะ น้องหง
เอ้ยน้องว่าเดี๋ยวหนึ่งเราไปไอด้วยไอด้วย
แล้วก็ น้อง ข้าวค่ะ นี่ค่ะสีเรา ไอ นี่นะคะลูกโป่งลูกโป่งนะ ไอฟิล ถ่ายให้หน่อย
ซูมนมนะคะ
โอ้ สีเหลืองขอเสียงหน่อย
ข้างๆเลยค่ะ สีเหลืองขอเสียงหน่อย
ห้ามแพ้
ใครเอารองเท้าแตะมาบ้างอ่ะ
เอารองเท้ากูไหม
อย่าเลยรองเท้ากูจะขาด
โอ้ยเป็นน้อง ขาดเลยหรอก ฟิวเฟรมสู้นะ อินเตอร์
สู้ๆนะ
น้องแพรสู้ๆนะสีอะไรเนี่ย
สีชมพู
สู้ อินเตอร์อย่าเหยียบของกอบโด
อย่าเหยียบของฟิลเดอร์
กอบสุบินดิ
สุบินดิ
พิงพิงพิง
พิงพิงโชว์ท่าช้างหน่อย พิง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 โชว์ท่าช้างหน่อยโชว์ท่าช้างหน่อย
พิงพิง
โอ้แฟนกูต้อง
กอบอย่าบังหง
หงหง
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 สู้สู้
ดึงขนก่อนพูดอะไรดิหงหง หง
สู้ๆนะ ดูสีหน้าสีเหลืองแต่ละคนตอนนี้นะคะคือแบบ เครียดมากจริงๆนะคะ เฮ้ยมาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้ย เหยียบได้ไหมเนี่ยตรงนั้นก็แบบ เฮียมันมีเสียง โอ้ยเฮียเหนื่อย อุ้ยมันมืดอ่ะ ก๊อฟ ห้ามไม่ให้เหยียบได้ ไอ้มึงถือหน่อยแล้วนะหน่อยดิมันน่าจะเสีย
สองคนสุดท้าย สองสามคน
พร้อมพร้อม เอ้ยอย่าทำน้อง โอ้ย อินเตอร์ อินเตอร์เลย ห้องก๊อฟ เฮ้ย <laughs> ตอนนี้นะคะสีเราเหลืออยู่3คน เป็นน้องเชียร์ใคร
เชียร์หงค่ะ
พี่ไก่เชียร์ใคร
สู้ๆค่ะ
อุ้ย อุ้ยเป็นโนระวังเปียกน้ำ
อ๋อ อยากเล่นอ่ะมัน
คืออยากลงไปข้างล่างอ่ะ
ลงไปก่อนไหมล่ะ
คนหรอ
โอ้ยเหลือคนเดียวเหรอ
ไม่เหลือกับน้องข้าว
สัมภาษณ์ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นไงรู้สึกไง
รู้สึกไงบ้างคะ
เชียร์รู้สึกเผลอมากเลยสัตว์
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
น้องทีมรู้สึกไงคะน้องชนะ
ชนะไปก่อน สัมภาษณ์แฟนเป็นนูหน่อยค่ะ
หอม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  อุ้ยฟิวมันไม่
อยากหลายคนแล้วนะ
เร็ว
นั่นน่ะ
ท่านผู้ชมทั้งหมด
เดียวเดียว
เบียร์อยู่สีอะไรหรอ
อยู่สีฟ้า
เอ๊ะ
ไม่กล้าเหยียบทุกคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงอยากอยู่ในฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย สีกูสีกู ไม่ได้ถ่ายหง ก๊อฟก๊อฟ
สีในหมดก่อน
น้องหงนะคะสู้ๆนะคะ
มึงกูกลัวแบบเดินดีๆแล้วเหยียบลูกตัวเอง
เอออะไร ก็เหยียบดีๆแล้วเหยียบลูกตัวเอง
ดูอย่าไปบอกน้องน้อยมันไม่เห็นลูก อะไรนะ
นั่งไหม นั่งไหม
พี่พุ่งเรายังไม่เสร็จ สีเหลืองนะ ก็มาแน่ นายบอกว่าจะอยู่ถึงสุดท้าย
แล้วจะวิ่งหนี
มันหนีแล้วคุณหนีไม่พ้นกูปวดขาจะตายห่าเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
ฮะ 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 ฮะ
อันเขียนลูกบอล
ซูมไม่ได้หรอ
พอแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ยยังไงเชียร์กีฬาสี
เออ
นักผู้รอดชีวิตเลย สงสารคนเชียร์แต่ไม่มีเพลงเด็กค่ะ
มึง อย่าทำน้องของกู
Welcome to Theatre.
เอ๊ะ เจ๊เหลือง ให้มันดูที่ไหน หมัดซ้ายและขวา
ระวังระวังระวัง
โอ้ยไอ้เหี้ย หงง
ลิซ่ามาฉันเอาลิซ่ามา
โอ้ยโอ้ย
อีหงดอนดู ไว้หงดอนดู
โอ้ยอะ
ลิซ่า ลิซ่าลิซ่าเหนื่อยได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ลิซ่าเหนื่อยได้แล้ว
โอ้ โอ๊ย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ